อันนี้เรามาดู ห้องพักใหม่นะครับ อันนี้คือ ห้องพักคนงานใหม่นะฮะ นี่นะฮะ
不行，你因为你们夫妻不行，对不对？你们要住外面，两个夫妻
อืม นี่นะครับเถ้าแก่ซื้อตึกใหม่ให้คนงานนะฮะมาอยู่ นะ ก็ให้อยู่ห้องละสองคนนะฮะ นี่อยู่คนละเตียงนะฮะ เตียงนอนแล้วก็มีที่เก็บของ นะแล้วก็มีแอร์ให้ด้วยนะฮะ อันนี้ระเบียงข้างนอกนะฮะ นี่ นี่ฮะเป็นระเบียงอันนี้ ตึกนี้มีทั้งหมดสามชั้นนะครับ นะ
เป็นไงห้องคู่ข้าง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจอดรถ
โอเคอยู่ข้างล่าง บ่กว้างกว้างแฮง
โอเคโอเคตรงนี้เป็นสถานีรถไฟลื่อหนานนะฮะ สถานีรถไฟลื่อหนานไปทางนี้
ถ่ายกล้อง
อันนี้เป็นสวนสนุกนะฮะ สวนสนุก อ่าอ่า
ปิดปิดไฟปิดไฟนะ
ไหนสวิตช์มันอยู่ไหน
ปิดไฟ นี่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  ปิดปิดเลยนะ ปิดปิดนะข้างใน ล็อกเลยล็อกล็อกไว้
ข้างในก็บ่ปิดลง
นี่อยู่ตั้งหัว
ปิดปิดปิด อ๋อไปครับ
นี่เราไปเลย
ก็
นี่ห้องนี้ก็โอเคได้ห้องนี้
มา มาแบ่ง ห้องอยู่กันนะฮะ
ห้องนี้ก็โอเคได้นี่
มีทั้งหมดสามชั้นนะครับให้อยู่ห้องละสองคนนะฮะ สำหรับคน คนงานไทยนะในไต้หวัน ที่โรงงานผลิตอะไรรถจักรยานนะครับอีชินนะครับ
เจ้าไม่ไหวอยู่ว่าห้องไปเอา
นะฮะ เป็นตึกใหม่นะครับทำใหม่ นะฮะ อยู่ห้องละสองคนนะอันนี้เขาแก่ผู้หญิง
全部都印尼
所以他叫你在那里睡，不然你会跟人家打架。
对呀、啊。
ได้ได้ได้
นั่นนะเอาห้องที่ผมกินน้ำมันได้ถึงสามหนึ่ง
ก็ให้มาเลือกห้องนะฮะ มีทั้งหมดสามชั้นนะ แล้วก็ อันนี้เป็น เป็นห้องน้ำนะฮะ นี่นะครับห้องอาบน้ำนะครับ อ่าห้อง ห้องอาบน้ำนะครับ อ่า อ่าแบบนี้นะฮะ อ๋อ对对一个好了对对对 อ๋อ ก็ มีมีห้องอาบสามมีห้อง ห้องนี้สาม เอ่อ这个哪里一个老板เนี่ย对对对 อันนี้ก็จะเป็น เอ่อระเบียงทำอันนี้จะเป็นที่จอดรถนะฮะไปจอดรถก็มีทีวีก็จะเป็นพวกโซฟาตู้เย็นอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะถ้าแกจะซื้อตู้เย็นให้นะฮะ อาจจะเป็นอ่างล้างจานทำครัวนะฮะตรงนี้จะเป็น เป็นมุมทำครัวนะฮะ
เออ
อ่า โอเคนะครับ นี่เป็นหอ หอใหม่ เอาไป ก็โอเค ดีนะฮะ
会抓鱼哦。那个老板那个动那个，
ตอนเออ เดี๋ยวเอาเอารถไปจอดนะ
伊讲吼。
โอ้แล้วก็มีสวนหย่อม สวนหย่อมข้างหน้านะฮะ นี่นะฮะมีทั้งหมดสามชั้นมีระเบียงข้างบนนะฮะ โอเคนะครับอันนี้ เราปั่นนะฮะถ้าแกก็พามาดูมีกล้องวงจรติดอ่ากล้องวงจร อ่าอยู่ทุกชั้นนะฮะ ก็ เอ่อไปดูหลังบ้าน อ่าอันนี้เป็นร้านขายต้นไม้เล็กๆนี่นะครับตึก โอ้ยมองไม่ชัดนะฮะมืดฮะ เดี๋ยวตอนกลางวันเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูใหม่อีกทีนึงนะฮะ อันนี้เป็น เป็นโกดังบ้าน เศรษฐีนะฮะ สำหรับเอ่อ พื้นที่ดินหรือว่าคอนโดของที่นี่นะฮะ โอ้ถือว่าแพงมากนะครับเพื่อนๆราคานี่ โอ้
บ้านคนไทยเขาอยู่
เยอะ
คนเขาจะมาเสา
อืม
แม่นมั้ย
นี่ เขาจะมีลานจอดรถ เดี๋ยวไปเดินไปดูหลังบ้านนะฮะพื้นที่ ใช้สอย ข้างหน้านี้จะเป็นสถานีตำรวจนะฮะ อยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจเลยนะฮะ นี่เพื่อความปลอดภัยนะฮะ จิงช้านะฮะแล้วก็ มีร้านอาหาร เอ่อมีแผงขายหมูมีเซเว่นมีมินิมาร์ทฮะอยู่ใกล้ๆเลย
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟก็มีโอ้สะดวกเลย
ร้านสัก ร้านกาแฟร้านเคียงหมู
ครับ ตอนนี้เรามาดูกันตอนกลางคืนนะฮะเดี๋ยวตอนกลางวันเดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่อีกรอบหนึ่งอันนี้
เขาบ่ฉา
อ่าที่เป็นส่วน ส่วนด้านหลังนะฮะ เป็นพื้นที่ด้านหลังนะฮะ
เออเมื่อนั้นมาเขาเจ้าว่าได้ช้า
อ่า
อืม อันนี้เป็นห้องห้องมันนี่
อันนี้ก็เป็น ห้อง
เป็นห้องน้ำ
อ่าเป็นห้องเช่าแยกต่างหากนะฮะ ก็มืดนะฮะยังไม่มีไฟ
เปิดเลย
อ๋ออันนี้ ที่เราปั่นเขาซื้อ
เขาเอาพอเหลืองกันเลยพอยังกันเลยพออ่อนกันเลย เดี๋ยวแต่ห้องสีใส่
อันนี้เขาซื้อทำเป็นหอเช่าต่างหาก เช่าย่อย
อันนี้เขาจะเป็นห้องห้องไว้ห้อง ห้องละหาพันก็โอเคเอารถอะไรยังจอดเลย
อ๋อ
นี่ตัวนี้ห้องนี้งามเลย
อ๋อไปแบบนายนายจะเช่าแยก
ห้องนี้งามเห้องเขางามอยู่
อืม
บ่ได้สบายเลย
อืมเป็น
นี่เห็นปะ
โอ้เขาก่อบล็อกหนาเลยเหรอ
อ๋อเขาก็เฮ็ดจังซี่ละบ้านเขา
อ๋อขอบประตู
โอ้ อืมเฮ็ดขอบประตูประตู พี วี ซี
อืมอันนี้เดือนละห้าพันแต่ว่า ยังกำลังทำอยู่
ประตู พี วี ซี
อืม
เขาจีหนังอยู่มีแห่งนี้เขายังมีเซ็ต
อืม
ตีฝ่ายมีเนี่ย
เขายังบ่ทันเฮ็ด
อืมอืมอืม
ก็ต้องเขาเก็บของประตูขอบฝาเขา
แล้วก็จังก้อย
ยิ่งไม่เรียบร้อย
นะ พื้นที่ก็โล่งดีนะฮะเพื่อนๆก็ขึ้นไปสำรวจเป็นห้องเช่าแยกนะฮะสำหรับคู่ผัวเมียนะที่มาอยู่เดือนละห้าพันนะฮะห้องเมื่อกี้นี้ โอเคโอเค
เดี๋ยวกลับมา เย่
นะ <laughs>
รถผมอยู่ทางนู้น
โอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอา รอบหน้าตอนกลางวันนะฮะที่ วันที่เราขนของย้ายมาอยู่เดี๋ยวผมจะทำคลิป ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ